โทษนะครับ เคยมาซื้อขนมร้านนิทานไหมครับ
ยังไม่เคยค่ะมาครั้งแรก
อ๋อ นี่เป็นครั้งแรกเลยครับ แล้วรู้ได้ยังไงว่าร้านเขาอร่อยครับ
พอดีตามในเพจในเฟซบุ๊ก
อ๋อเขามีเพจใน Facebook เหรอครับ แล้วคิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ไหมครับตอนมาเนี่ย อ๋อ โอเคนะครับ ครั้งแรกนะครับที่มาลองชิม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กระแสของขนมที่นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เขาชื่อร้านอะไรนะครับ ตรงนี้ ชื่อร้านตรงนี้คือชื่อร้านอะไรนะครับเนี่ย อันดา อ๋อเนี่ยนะครับ กรุณากดกริ่ง อ๋อ อันดาเหรอครับอ๋อเขาเปิดมานานหรือยังครับเนี่ย โอ้โหคนเยอะแบบนี้ทุกวันไหมครับเนี่ย เยอะแบบนี้ทุกวันไหม เลอ แล้วเคยมาซื้อไหมครับ นี่เป็นครั้งแรกเหรอครับ แล้วรู้ได้ยังไงว่าอร่อยถึงมาซื้อ
เพื่อนแนะนำ
อ๋อเพื่อนแนะนำนะครับ นี่ผมก็ไม่เคยเห็นนะนี่ที่มีคนมายืนต่อคิว ผมนึกว่าเขาทำลิตเติ้ลซีเหมือนที่เซ็นทรัลอุบลมา นี่บริเวณปากทางเข้า บ้านแก้วเรือนขวัญนะครับ เดี๋ยวก็หมดสิครับถ้างั้นน่ะ โอ้เขาทำรอบเช้ารอบบ่ายรอบบ่ายมี500ชิ้น ถ้างั้นคงไม่ได้กินละมั้งผมถ้างั้นนะมาเก็บภาพบรรยากาศเฉยๆ <laughs> ร้านอันดานะ ร้านอันดา อันดานะครับ ร้านขนมอันดานะครับ มีคนเข้ามากันเยอะทีเดียวนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีคนมาต่อคิวกันเยอะเลยครับ ร้านก็จะอยู่ปากซอยของโรงแรมบ้านแก้วเรือนขวัญนะครับ ร้านขนมอันดานะครับ มีคนมาต่อคิวก็ ยาวพอสมควรนะครับนี่ครับ ขนม ร้านอันดาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ